หัวแตกหัวแตก
อ๋อ ไม่ เอ้ยด้านซ้ายตัวหนึ่ง
หัวแตกหนึ่งสองตัวไอเวน
นู่นนู่น เยอะ ตรงต้นไม้สองตัว จ้า
เดี๋ยวกูล็อกต้นไม้ให้
จะตาย
โดนไปละโดนไปละ
คราวเนี้ย
มีใครลงมั้งมีใครลงกับเราไม่มี
ตั้งใจเล่นอะไรเงี้ย ไม่มีไม่มี ก็สวยไง
กูว่าต้องมีบ้างละ
แจ๊บกู แจ๊บกูเห็นนะ
กูว่าชุดเราแม่ง แสบตาเกินไปแม่งล่อตีนมาก เราถึงได้ตายเร็วไง
ล่อเขาไม่ยิงเราอะ
ถ้าอยากชนะต้องถอดเสื้อเล่นไว้เนาะ
ล่อเขาไม่ยิงเรา ไม่เอาอะ แม่งไม่แหลม ว่าชุดเนี้ยแม่งแสบตาล่อตีนสัตว์เลย
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยกูไม่ถืออะไรเหี้ย M4 เอฟแม่ กูถือปืนชาร์จแม่งเลยเหี้ย เฮ้ยเรามีรถเว้ยคราวนี้กูได้เปรียบแล้ว
โคตรฟูเลย
คราวนี้เราได้รถด้วยนะแจ๊บ
เยส
วันนี้มาว่ะ
มาไวไปไวนะตาเนี่ย <laughs> แล้วบอทแม่งก็จะมาเรียกตีนให้เรา ในอีกไม่ช้านี้ เปิดมาก็ยิงบอทเลยนะโน่ นี่ยิงคูบอทยิงคูบอทไปที
คน
ได้เก็บเสียงสไนว่ะ
ของจริง
เก็บไว้เก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวมึงอยากไปใช้อะไร เอาไปใช้อะไรวะ
เผื่ อเปลี่ยนใจอยากเล่นสไนเอ้ยตานี้เล่นสไนดีกว่าวะ
กูเล่นมินิอะ กูบอกเลยมีด้นสดแน่เหี้ย
โน่มีเกาะสามยังอ่ะ
ไม่ โอเคมีละ ปสามมีละ
มีตะกี้เลยใช่ไหม
ได้แล้ว
แล้วจะขึ้นบ้านเดียวกูทำไมเนี่ย
หาคูณสี่ก่อนเหี้ย อย่างกูต้องคูณสี่
อย่าบอกนะบ้านหลังนี้มึงฟาร์มไปแล้วน่ะ
น่าใช่กูอ่ะ
โอ้ได้ UMP แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่น่าใช่มึงแต่มึงเพิ่งโดดไปเมื่อกี้เนี่ยนะ มี airdrop ตกใกล้ๆเราเลย ต้องมาแล้ว snipe ต้องมาแล้ว
ก็ตอนนี้มันตามเรา ไอ้นี่รีบไปเก็บเลยอะ
AW
สงสัยอยากได้
AW ปืนอะไรวะเนี่ยลูกซองเหรอ
แรงนะเว้ยสองนัดแตก แรงนะสองนัดแตกเลยนะ
เฮ้ย จะเล่นสายงูไหมเนาะสายงู
เยอะอีกแล้ว ขึ้นเลย สายงูโน่ไม่ต้องฟาร์ม
อะไรอ่ะ ไม่เอาคันนี้เหรอ
เอาคันนี้ดีกว่า คันนี้ปลอดภัยกว่า
<laughs> แม่งไม่ต่างกันหรอก เฮ้ยล่วงล่วงล่วง
ยิง ยิง
ก็แค่บอทอ่ะ
ยิง
ยิงจนกระสุนกูจะหมดแล้วก็เปลี่ยนปืนแป๊บ
ว่ามันต้องตัดคลิปว่ะ ตัดคลิปตอนที่เจอคน
โห อัดคลิปยิงบอทโหสุดยอดไปเลย แต่กูว่าอันนี้ไม่ใช่บอทว่ะ ข้างบนเนี่ยกูเห็นแล้ว
ลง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  ลงลงลง อยู่ข้างบนตึก เห็นไหม
เออ กูเห็นแล้ว กูหลบอยู่เนี่ย เราจะระเบิดปะวะ
ระเบิดระเบิด
ลงมาแล้วมั้งไอ้
ยังอยู่ข้างบน
เจ็บอยู่นะ อุ้ยเฉียวเฉียว เฉียวเกือบทุกนัดเลยครับ เฮ้ย ตรงไหน บ้าไปแล้ว เห็นแล้ว
บน
หัวแตก
เฮียกู
ตีไหนยิงวะน่ะ โน่โน่โน่ใส่เลยโน่
ที่บนที่บน ระเบิดยัดก่อนระเบิดยัดก่อน
มีแต่ระเบิดไฟเลยสิประเด็น เข้ามาเลยอย่าไปกลัว
มึงก็ขึ้นดิ มึงก็ขึ้นดิ ยัดมายัดมายัดมา เข้ายังเข้ายังเอ้ยตายตายตาย ตัวนึงตาย
โน่ระวังระเบิดที่กูยัดไปนะ
โอเค ขึ้นขึ้นไอ้แจ๊บขึ้น
หลอกใช้กูปะเนี่ย
สองตัวสองตัว สองตัว อย่ายึกยักอย่ายึกยัก กินน้ำอยู่
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง สวย แหมช็อตเมื่อกี้
มึงยึกยักทำไม
อือหือ
ถ้ามึงไม่ยึกยักก็ขึ้นได้สบายแล้ว
เอ้ย M24 โอ้ my god M24 พร้อม scope 6
เฮ้ยได้ปืนดี
M24 พร้อม scope 6
โอ้โชคดีเว้ย
กูว่าขับรถจะดีเหรอวะมันเหลือ10ตัวเองนะ10ตัวนี้ไม่ใช่บอทแน่ๆ
ดี
เหลือ7ละเออเหลือ7ใช่ มันไม่รวมมันรวมเราปะ
รวม
ลงเหอะ
ที่รู้กินน้ำก่อน กินน้ำ
ปุ้มหัวแตกแต่คู่ แตกแบบมีสไตล์อ่ะรู้จักว่า
อยู่เนี่ยแหละไม่ต้องไปไหน
เฮ้ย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  มึงยิงเหรอ
ไม่
เก็บเสียงเหรอ
ดันไปเจอละ
เฮ้ยกูเจอแล้ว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 
เจอ มาร์คหน่อยมาร์คหน่อย
ตรงหินหน้าหินหน้าหินหน้าเลยหินหน้าเลย
หินหน้าเลย
อุ้ยใครยืนเก็บของตรงนี้วะ
หน้าไหนวะเหี้ย ไหนวะเหี้ย หินหน้าเลย
ใครลาดกู หัวแตกหัวแตก
อ๋อ เฮ้ย เอ้ยด้านซ้ายตัวหนึ่ง
หัวแตกหนึ่ง
นู่นนู่น เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะตรงต้นไม้ เห็นไหมแจ๊บตรงต้นไม้
โดนตรงหินตรงหิน
ตรงต้นไม้ตรงต้นไม้
ตรงหินก็มี
เอาตรงต้นไม้ก่อน
ตรงหินสองตัวไอ เวน
Watch out!
ตรงต้นไม้สองตัว ดาว
เดี๋ยว
เกือบดาว
กูล็อกต้นไม้ให้ โดนไปละโดนไปละ ตรงหินตรงหินตรงหิน
Marked a location.
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เกือบดาวเกือบดาว เห็นแล้วเห็นแล้วมันโดนไปนัดมันโดนไม่รู้อะไรนัดมันโดนอะไรนัด
มาโดนสไนกูหลายนัดอยู่
จะดาวแล้วได้จะตายแล้ว มึงล็อกได้ไหม
ล็อกสไนอยู่น็อกเอ้ยล็อกสไนอยู่ล็อกสไนอยู่
เดี๋ยวกูเดินเอง กูเดินเอง
ไม่หวังว่าคงจะไม่มีตี้อื่นมานะ เหลืออีกตี้หนึ่งวะ
ไม่มีไม่มี
ยิงตัวไหนอ่ะ
จับเดินได้นะเดี๋ยวกูปาสโมกให้ มึงขับรถไปหามันเลยขับรถไปหามันเลยกูหัวของอยู่
เฮ้ยกูมีระเบิดกูมีระเบิด
จอดดีจอดดี
ไปครับ
อยู่หลังหินอยู่หลังหิน
ระเบิดไปแล้ว
เร็ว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  ยิงกดมันอยู่ ยิงกดมันอยู่
อ๋อสวย
จับเลย
กูได้คลิปลงแล้ว
บอกแล้วตานี้มันตาของเรา
โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ถ้าใครอยากให้ทำคลิปแบบนี้อีกก็ คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผม ถึงจะไม่มีคนดูก็เถอะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็จบด้วยการเก็บไป6ตัวนะครับผมก็ มันได้เอ็มได้ไงวะ มึงเนี่ย ฮะ